สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พาเพลิน Channel นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับก็ หาเวลา นะครับหาเวลาเพราะเวลานี่หายากมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกเข้ามาแล้วทำให้สนามหญ้าแบบรกมากนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลานะครับต้องถางหญ้า แทบจะทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็เลย มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าดินปลูกต้นไม้เนี่ย ดินปลูกชวนชมหรือดินปลูกต้นไม้เนี่ยผมใช้แบบไหนนะครับ ก็ ส่วนสำหรับสูตรของผมก็เป็นสูตรมั่วๆนะครับมั่วๆก็ดูจากในอินเทอร์เน็ตบ้างนะฮะจากพี่ๆท่านอื่นบ้างแล้วก็ ใช้ส่วนผสมที่ตัวเองพอหาได้นะครับพอหาได้นะฮะ ก็ ดินนี้ผมใช้ปลูก เยอะเลยนะฮะปลูกไม้ทั่วไปนะครับปลูกไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปผมก็ใช้ดินตัวนี้แหละนะฮะ ก็วัตถุดิบหลักก็คือนี่ฮะดินหมักใบก้ามปูนะครับซึ่งเป็นดินที่กำลังมาแรงนะฮะเป็นกระแสมากในปัจจุบันนะครับเพราะว่าดินหมักใบก้ามปูเนี่ย มีประโยชน์นะฮะมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารแล้วก็การที่ ระบายน้ำได้ดีนะครับระบายน้ำได้ดีเพราะว่ายังเป็นใบๆอยู่แต่พอเราปลูกไปสักพักก็จะเริ่มเปื่อยเป็นปุ๋ยไปด้วยในตัวนะครับ โอเคนะฮะ นี่คือวัตถุดิบหลักนะฮะผมจะใช้ดินหมักใบก้ามปูนะครับ สองส่วนนะครับสองส่วน นะฮะสองส่วนนะครับดินหมักใบก้ามปูนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้ เป็น ขี้วัวนะครับขี้วัวครึ่งส่วนเท่านั้นนะครับดูฮะไม่เต็มครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวนะฮะมะพร้าวขุยนะฮะมันจะเป็นฝุ่นๆนะครับประมาณครึ่งส่วนนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ มะพร้าวสับนะครับ ใส่มะพร้าวสับลงไปอีกครึ่งส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทรายนะครับทรายก่อสร้างนี่ฮะทรายก่อสร้างก็จะช่วยในการระบายน้ำแล้วก็ดูดซับน้ำได้ดีนะครับครึ่งส่วนเหมือนกันนะครับใส่ลงไป หลังจากนั้นก็ ผสมให้เข้ากันเลยครับ ก็จะฝุ่นๆหน่อยนึง <laughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะดินปลูกที่ผมใช้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่ยากเลยนะครับส่วนผสมใครมีแกลบก็ใส่แกลบลงไปด้วยนะครับ ใส่แกลบลงไปด้วยสักครึ่งส่วนนะครับ ก็ปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะเป็นปุ๋ย ละลายช้าออสโมโคสนะครับ สูตร13 13 13นะถุงสีแดงนะครับ แล้วก็มี ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะปุ๋ยอินทรีย์ก็ปุ๋ยที่ใช้ตามการเกษตรทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยมูลไก่อัดเม็ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับดินที่ผมใช้แล้วก็ปุ๋ยนะฮะ ส่วนปุ๋ยทางใบผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับเมื่อก่อนก็ใช้แต่ว่าใช้ไม่เป็นนะครับ <laughs> ทำให้ต้นไม้นี่โทรมนะ ผมก็ปลูกเนี่ยอย่างนี้ผมก็ใช้ดินตัวนี้นะครับปลูกนะครับ ชวนชม ก็ใช้ดินตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนไซนะครับ ก็ใช้ดินตัวนี้ปลูก นะฮะโอเคนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำเรื่องของ ดินปลูกนะครับซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะฮะที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ใครมีคำถามอยากจะถามก็คอมเมนต์เข้ามาผมจะได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาด้วยนะฮะเพราะว่าบางครั้งก็ไม่มีไอเดียนะครับถ้าไม่มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ